สำหรับคอมเมนต์ในวันนี้ ก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับผู้ที่ถามมาแล้วมันเป็นคำถามตกหล่นเพิ่งไป อ่านเจอเข้าได้ 3-4 วันนะ แล้วก็อากาศช่วงนี้ก็เริ่มร้อน <laughs> นะเราก็ว่ากันไปดำเนินชีวิตกันไป ว่ากราบหลวงพ่อครับการเจริญสติสมาธิตอนหิวเห็นความหิวดับแล้วดับอีกด้วยกำลังสมาธิ มีผลดีหรือไม่ครับ และเป็นการทรมานตนเอง หรือไม่ครับ และระหว่างเจริญตอนหิวกับตอนอิ่มประโยชน์ต่างกันมากน้อยขนาดไหนครับ ความจริงเนี่ยปฏิบัติได้ขนาดนี้แล้วเนี่ยเราต้องศึกษาตัวเองละ <laughs> ศึกษาตัวเองตอนหิวมากหิวน้อยอิ่มมากอิ่มน้อย ความพอดี เราก็ค่อยว่ากันไปแล้วก็ชีวิตประจำวันเราดำเนินชีวิตเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่ค่อยมีเวลาจะทานอาหาร นะก็เกิดความหิวขึ้นมาบางวันก็อยู่อารมณ์สบายๆถ้าเรา นะอาจจะปล่อยอารมณ์ออกนอกบ้างอะไรเกิดความหิวขึ้นมาเราเลยอาจจะไป กินโน่นกินนี่เอากินมากเกินไปตามอำนาจของกิเลส ลักษณะนั้น ตอนนี้ก็เราการเจริญสติสติว่าระลึกได้สมาธิเมื่อเราเจริญสติแล้วมันก็เกิดสมาธิว่าความตั้งมั่นเราระลึกอยู่เรื่อยๆเนืองๆอยู่ในจุดเดียว ที่เดียว หรือในอิริยาบถเดียว นะมันจะเห็นเจริญสติอย่างเงี้ยจะเจริญสติทำให้เกิดความตั้งมั่นได้ง่ายแต่ถ้าเราทำเปลี่ยนแปลงไปในอิริยาบถ ถึงสติจะทัน สมาธิที่เกิดก็เป็นแค่ขณิกสมาธิ แต่ถ้าเราเข้าถึงระดับที่จะเอาเข้าถึงระดับอุปจาระอัปปนาสมาธิแล้วต้องเจริญในจุดเดียวที่เดียว อิริยาบถเดียวนานๆทีนี้ก็มาพูดถึงเรื่องนอกจากอิริยาบถเดียวที่เดียวนานๆแล้ว สิ่งที่ประกอบก็คือสิ่งที่มากระทบก็คือความหิวนั่นเอง กับความอิ่ม ตอนหิวเห็นความหิว ดับแล้วดับแล้วดับอีกด้วยกำลังสมาธิพอเรามีความตั้งมั่นอยู่ มันก็ไปดับความหิวสมมติเราหิวน้อยๆ เราหิวพอดี แต่เรายังพอทนได้ แต่เราไม่ เขาเรียกว่าเราไม่พลาดประโยชน์ในการเจริญสติ นะเรามีสติสังเกต ตามฐานกายเวทนาจิตธรรม นะเพราะฉะนั้นเมื่อเราอยู่ในฐานปุ๊บเนี่ยเมื่อเรามีสติอยู่ในฐานปุ๊บเนี่ยความหิวที่มาปรากฏขึ้น นะมันก็มากระทบ นะ เมื่อมันมากระทบปุ๊บแล้วสติของเราอยู่กำหนดในฐานกายเวทนาจิตธรรมดี หรือก็ดูใจเต้น มีกันนอกจากกายแล้วก็ยังมีในกายก็คือความรู้สึกความรู้สึกในฐานกายความรู้สึกในฐานเวทนาฐานจิตฐานธรรม เราได้ประโยชน์ จากหยาบพอสติเจริญ อยู่ในฐานนี้ปุ๊บเนี่ย นะสิ่งที่เราดูเป็นจุดเดียวที่เดียวเนี่ยมันก็จะเพิ่มกำลังสติเพิ่มกำลังสมาธิเป็นสติพละสมาธิพละปุ๊บมันก็จะไปดับ ความหิวได้ นะถ้า อำนาจของสติสมาธิของเราถึงมันก็ไปดับความหิวแล้วก็ทรงตัวอยู่ได้เนี่ย มันเป็นวิญญาณอาหาร แต่เราหิวทางกายเนี่ยมันเป็นเราก็ต้องกินข้าวกินน้ำกินอาหารทางกายก็เรียกว่ากาวลิงกราหารอาหารทางกายมันก็หายหิว แต่ถ้าสมมุติว่าเราหิวอยู่ระดับหนึ่ง ร่างกายพอทนไหว เราเจริญสติเรากินอาหารทางวิญญาณ วิญญาณอาหาร เราเห็นผัสสะอาหารการกระทบ ก็คือความหิวมันมากระทบทางร่างกาย เราเจริญสติสัมมัญญะ อยู่ในฐานกายเวทนาจิตธรรมหรือกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมจนกระทั่งมันดับสมาธิถึง ก็เรียกว่าดับด้วยอำนาจสมาธิ ข่มได้สำเร็จดับแล้วก็ดับอีกจากหยาบไปสู่ละเอียด นะเพราะมันมีความอดทนสูงขึ้นแต่มันก็ยังไม่พ้นหรอก ตราบใดที่เรายังยึดถือจะพึงหาโทษสิ่งใดที่เรายังยึดถืออยู่จะพึงหาโทษไม่ได้สิ่งนั้นไม่มีในโลกแต่เรา จะต้องตั้งสติให้อยู่ในฐานแทนที่จะอยู่ที่รูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมารมณ์อายตนะภายนอกเรามาอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจมากำหนดให้อยู่ในฐานทั้งสี่ฐานกายเวทนาจิตธรรม แล้วก็ให้เห็น จนกระทั่งเห็นสติสมาธิมันถึงมันก็ดับดับด้วยอำนาจสมาธิแล้วเราก็ปล่อยวาง เจริญสติให้ตรงสัมมัญญาเพื่อละเข้าไปสู่ความละเอียดขึ้นตามลำดับชั้น ได้ง่าย นะ เพราะนั้นความหิวดับแล้วดับอีกก็ขึ้นอยู่กับว่ากำลังร่างกายของเราทั้งภายนอก นะและภายในของเรา ถ้าภายในเราทรงตัวดูวิญญาณอาหารเราปฏิบัติได้อย่างจับความรู้สึกที่ลงกระทบปลายจมูกหรือดูใจเต้นเนืองๆเนืองๆจากหยาบไปสู่ละเอียดปุ๊บมันก็จะดับ ดับด้วยอำนาจสมาธิแล้วก็มีวิปัสสนาคือผ่อนวางได้ด้วย ดับหน้าสมาธิแล้วก็จิตใจเราแจ่มใสสงบ นิ่ง นั่นทรงเนี่ยเรามีกำลังที่จะอดทน มีความอดทนมีกำลังสมาธิ แต่ถ้าเป็นกำลังเข้าไปถึงตัวปัญญาแล้วมันจะต้องปล่อยวาง จากสมาธิเข้าไปถึงปัญญาปล่อยวางแล้วก็ตัดอุปทานได้ไปเห็นรูปนามเกิดดับนี่เราจะหลุดออกมา เป็นปัญญาเป็นปัญญาวิมุตติ นะเป็น ปัญญาพละ นะปล่อยวางได้ เพราะนั้น ก็บอกว่าหิวดับแล้วดับอีกด้วยกำลังสมาธิมีผลดีหรือไม่ครับเอาก็ดีดิขันติบารมีมันเพิ่มขึ้น ปัญญาบารมีเพิ่มขึ้น นะสมาธิก็เพิ่มขึ้นสติพละสมาธิพละเพิ่มขึ้น ทำให้เราทำอะไร มีความน้ำอดน้ำทนได้ดีขึ้นนั่นแหละ แต่ก็นี้ว่าถ้าสมมุติว่าทำแล้วแล้วก็ดับแล้วดับอีก ถ้าสมมติมันเกินกำลังที่กายนอกของเราจะรับไหวแต่เรายังอดทนต่อไปคราวนี้แหละมันไม่ดับแล้วน้ำย่อย มันจะออกมานะละลายไอ้พวกผิวผนังกระเพาะของเราเนี่ยทำให้เกิด โรคกระเพาะได้เหมือนกันเป็นแผลในกระเพาะได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องรู้กำลัง นะ เพราะฉะนั้นเราจะรู้กำลังเราจะสูงกำลังสติสมาธิ ของเราหรือว่าการปล่อยวางด้วยปัญญาของเราจะสูงได้ขนาดไหนในกำลังใจพึงรู้ได้เมื่อมีอันตรายก็คือมีการกระทบก็คือความหิวนั่นเอง ถ้าเราเจริญสติจนกระทั่งเกิดสมาธิสมาธิเข้าไปข่มทับได้สำเร็จนั่นแหละ พวกนี้มันทำอะไรเราไม่ได้นะน้ำย่อยก็ไม่ออกในระหว่างที่น้ำย่อยออกเราปล่อยให้มันหิวน้ำย่อยกำลังออก นะถ้าเราปล่อยให้มันนานเกินไปมันก็มาถ้าคนธรรมดามันก็ไปละลายกระเพาะมันนะผนังที่บุในช่องกระเพาะของเราในลำไส้ของเราทำให้ มันไปละลายและทำให้เกิดแผลในกระเพาะได้เกิดโรคกระเพาะขึ้นมาได้ แต่ถ้าสมมุติว่ามันชั่วคักชั่วครู่เล็กๆน้อยๆนะแต่เราเจริญสติสมาธิคล้ายๆว่าด้วยเชี่ยวชาญชำนาญปุ๊บเนี่ยเมื่อน้ำย่อยออกปุ๊บเรากำหนดเลยที่น้ำย่อยออกจิตจัดจิตจัดจิตจัดเนี่ย ไม่กี่วินาทีไม่กี่นาทีก็นะมันดับ เราจะเห็นว่าน้ำย่อยมันหายไปแล้วเราจะได้ นะความสงบชนิดใหม่ความอิ่มชนิดใหม่คือ อิ่มในวิญญาณอาหารอาหารทางวิญญาณแทนที่จะเป็นอาหารทางกาย แต่คนไม่ปฏิบัติธรรมเนี่ยเวลามันหิวมันก็ต้องกินก็ใช่กะลาเกาลิงกะลาอาหารเนี่ยคืออาหารทางกายเนี่ยอาหารหยาบอาหารคำข้าวเนี่ยเราต้องกิน แต่คนปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย นะเรากินอาหารทางวิญญาณได้ด้วย เหมือนกับพวกเซียนเนี่ยบางทีนะเขาไม่ได้กินอาหารมานานๆเนี่ย <laughs> พวกที่ได้เซียนชั้นสูงๆแล้ว ว่าเขาก็ไปสู่ในโลกของความละเอียดโลกทิพย์โลกอะไรต่อมีอะไรไป พวกนี้ใช้การฝึกตน ฝึกรักษาศีลฝึกเจริญสมาธิภาวนา เข้าไปในลำดับชั้น นะมีอิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆเพราะฉะนั้นพวกนี้เขากินอาหารทางวิญญาณ นะเป็นอาหารวิญญาณก็เรียกวิญญาณอาหาร นะ อันนี้ก่อนที่ได้ความตั้งใจที่อยากจะเป็นเซียนหรือความตั้งใจนี่ก็เป็นมโนสัญเจตนาอาหาร แต่ในระหว่างที่เรากำลังปฏิบัติฝึกตนอยู่นะก็เราก็กินวิญญาณอาหาร นะ อย่างนั้นเราต้องการจะดูลมหายใจสัก1 ชั่วโมงเนี่ยเป็นมโนสัญเจตนาอาหาร แต่ในระหว่างที่ดูลมหายใจก็กระทบปลายจมูกนะดูความรู้สึกนะเป็นวิญญาณอาหารเป็นการเติมอาหารทางวิญญาณเข้าไป นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มีผลดีหรือไม่ครับ ดับแล้วดับอีกมันก็มีผลดีเด้สมาธิสติสมาธิมันเจริญรวดเร็วขึ้น ถ้าสมมุติว่าเราเห็นในระหว่างที่หิวเนี่ยระบบประสาทของเราจะแววไวมันทำให้ดึงสตินอกจากเราเป็นมีสติ การระลึกรู้เป็นผู้กำหนดด้วยการประกอบเหตุแล้ว ถึงบางครั้งเราจะเผลอพลาดรายละเอียดบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ น้ำย่อย ที่มันออกมาเนื่องจากความหิวของเราเนี่ยมันจะทำมันตัวที่ว่ากระตุ้นเป็นความรู้สึกทำให้เราเกิดดึงสติของเราส่วนที่ละเอียดเมื่อสติของเราทัน เต็ม ปุ๊บเนี่ยน้ำย่อยมันก็จะหยุด เมื่อหยุดแล้วข่มได้สำเร็จแล้ว เราสามารถปล่อยวางได้จนกระทั่ง เห็นเป็นสักแต่ว่าได้ แล้วก็เกิดปัญญา ทางโลกิยะถ้าจะเป็นปัญญาแบบวิปัสสนาจะต้องตัดอุปทานให้ได้อีกด้วย แค่ปล่อยวางรูปหยาบไปสู่รูปนามที่ละเอียดเนี่ยมันเป็นปัญญาโลกิยะ แต่ถ้าหลุดจาก การยึดมั่นถือมั่นทั้งหยาบทั้งละเอียดเนี่ยมันก็เป็นตามระดับชั้นที่เป็นวิปัสสนาคือว่า เห็นแจ้ง ไม่ใช่ปัญญาธรรมดา